มันถูกผสมโดยเทพ มันถูกเก็บตัวอย่างโดยพระเจ้า ถูกกดโดยสิ่งมหัศจรรย์ของโลก พอ wall tower นี่น่าจะเป็นส่วนบนละ มันถึงเป็น สามร้อยห้าสิบ เค เอส ซี ลูกแรก สี่ร้อยสิบแปดจุดแปด ลูกที่ สอง สี่ร้อยสิบเอ็ด ลูกที่ สาม สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เฉลี่ย สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด ต่อมาลำดับที่ สอง post tension มาหลังจากตัวเมื่อกี้เกือบเกือบเดือน วันทดสอบคนละวัน อายุคอนกรีตไม่เท่ากัน ลูกที่ หนึ่ง ได้ สี่ร้อยสิบสี่จุดสอง เลขที่ สอง สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่ง เลขที่ สาม สี่ร้อยยี่สิบจุดห้า หก ลูก ดิ้นกันไปดิ้นกันมาไม่เกิน สิบ เค เอส ซี อ่ะนี่แม่งเป็นกระบวนการทำงานของทีมเทพ แล้วดูค่าเฉลี่ย สี่ร้อยสิบเจ็ดจุดสองเจ็ด โอ้โห ไม่น่าเชื่อ แม่งโครงสร้างคนละโครงสร้างกัน mix design น่าจะต่างกัน วันเทคอนกรีตห่างกันค่อนเดือน วันทดสอบคนละวัน อายุคอนกรีตไม่เท่ากัน ผลสามลูกไม่เท่ากันไอ้เหี้ยจบค่าเฉลี่ยเท่าเว้ยโอ้โหจิตใจแม่งทำด้วยอะไรวะแม่งไม่ได้เท่าธรรมดานะแม่งเท่ายันทศนิยมสองหลักอ่ะโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรครับเนี่ยแปดชุดยี่สิบสี่ลูกแล้วดูค่าเบี่ยงเบนสี่ร้อยสิบแปด สี่ร้อยสิบเจ็ด สี่ร้อยสิบเจ็ด สี่ศูนย์เก้า สี่หนึ่ง สี่สี่หนึ่ง สาม สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งสาม สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งห้าแม่งเกาะกันแบบมีคนพูดกับผมว่าไอ้การที่ผสมคอนกรีตแบบนี้นะเก็บลูกปูนแบบนี้นะแล้ว test แบบนี้นะเราได้ผลแบบนี้แม่งคือระดับโลก ระดับโลกยังทำไม่ได้